ในก๋านเขียนค่าวของผมนะครับ ผมได้ใจ๊ภาษาล้านนาเก๊าเหง้านะครับ เขียนขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อหื้อได้เข้าลึกถึงสำนวนสำเนียงล้านนาดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ไปเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองและตี้สามนะครับ เพื่อหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตวยนะครับ ถ้าจะเป๋นอย่างใดก็ลองมาติดต๋ามดูนะครับ งามแต๊งามตัก งามนัก งามหนา ดังอัปสราลงมาดีดดิ้น งามดังหงส์เหิน เดินกงธงสิ้น หล่อเตวินย่างเย้ย น้อยวัสนาบ่กล้าไต่เลย เอื้อมหย่องยื้อเจยจม อยากเด็ดดอกฟ้ามาหื้อใจ๋สม ความหวังล้มลุม แหงนกอยเต้าอั้น ความหวังล้มลุม แหงนกอยเต้าอั้น ครับ แล้วก็มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ถ้าก็คืออย่างอี้นะครับ ก็ยืมอักษรไทยนะครับ มาเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนาอย่างตะกี้นะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมาก็เป๋นแบบภาษาไทยอะนะครับ ไส้ในมันเป๋นภาษาล้านนานะครับ ตรง บ่ใจ้งองูนะครับ อันนี้ตั๋วงะนะครับ อันนี้บ่ใจ้มอม้านะครับ ตั๋วมะนะครับ อันนี้บ่ใจ้ตั๋วทอทหาร มันตั๋วตะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตั๋วละ แต่ละตั๋วละตั๋วก็เทียบไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วแล้วก็เขียนออกมาอย่างเงี้ยนะครับ คนทั่วไปก็บ่สามารถตี้จะอ่านให้ถูกสำเนียงได้นะครับ อย่างเงี้ย อ่านว่างามแต๊ งามตัก เนี่ย ถ้าคนเปิ้นอ่านว่างามแท้ งามทัก <laughs> มันก็ไปแล้วครับ เบี้ยวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่เอาไว้หื้อคนตี้เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามา ฮู้ภาษาล้านนาอ่านนะครับ คนตี้บ่เกยเฮียนภาษาล้านนามานะครับ มาตางเพนะครับ มาภาษาปริวรรตแบบตี้สามเพนะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้นะครับ กำอู้หรือคำพูดเนี่ยนะครับ ในปี๋ 28 เปิ้นมีข้อตกลงภาษาปริวรรตล้านนาแบบตี้ 3 นี่นะครับ โดยก๋านเอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนนะครับ สะกดต๋ามเสียงตี้ออกมาอย่างตะกี้นะครับ หื้อคนทั่วไปได้อ่าน ได้ฮู้ได้หันตวยนะครับ แต่อันนี้ยังเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 อยู่อย่างตะกี้อยู่นะครับ ผมได้แต้มสีแดงๆ ไว้หื้อนี่นะครับ เพื่อหื้อว่า อ๋อ อันนี้มันเสียงมันบ่ตัดกั๋นนะครับ มันบ่ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนหื้อเป๋นกำอู้นะครับ ภาษาสีฟ้าๆ นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายหื้อครับ ตี้มาตี้ไปนะครับ ในก๋านเอาภาษาไทยนั้นนะมาเขียนนะครับ เขียนหื้อเป๋นกำอู้เนี่ยครับ มันก็มีข้อจ๋ำกัดอยู่หลายประก๋านทีเดียวเลยนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอนี่แหละครับ เพื่อไปเปิดดูวิดีโอนี่นะครับ ผมอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในนี้ความรายละเอียดนะครับ ก็คืออย่างอี้นะครับ ในภาษาล้านนานั่นนะ กับภาษาไทยนะ มันระบบก๋านผันเสียงมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ภาษาไทยเนี่ย เปิ้นมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะ กา ก๋า ก้า ก๊า ก๋านะ เปิ้นผันเสียงไปต๋ามนั้นนะ ได้ห้าเสียงนะครับ สำหรับภาษาล้านนานะ เปิ้นแบ่งเป๋นอักษรสูง อักษรต่ำนะครับ ตั๋วกะกับตั๋วกะนะครับ แล้วมีไม้เอก ไม้โท หรือไม้เยาะ หรือไม้ขอจ๊างเนี่ยนะครับ เปลี่ยนกั๋น สลับกั๋นผันไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋ว กำอักษรก็จะได้มาหกเสียงนะครับ กา ก่า ก้า ก้า ก๊า ก๋า นะครับ มันก็จะเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ขึ้นมานะ อย่างอี้มันเป๋นโทธรรมดานะฮะ ก้า นะครับ แต่อ่านในภาษาปริวรรตแบบสองต้องอ่านว่าก้านะครับ มาเป๋นโทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเอามาเขียนเป๋นภาษาไทย มันเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์หื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องดัดแป๋งนะครับ ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับ เฮาต้องเอาจุดเติมเข้าไปหื้อเป๋นวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ ก็เป๋นอย่างนั้นนะครับ สำหรับตั๋วยอยักษ์นะ อย่างอี้ก็มาจากตั๋วยะนะครับ ยืมมาเป๋น เอาตั๋วยอยักษ์เนี่ยมาแทนตั๋วยะนะครับ ก็อ่านว่าย่างเย้ยนะครับ อย่างอี้นะครับ อย อี้ต้องอ่านเป๋นสำเนียงยอยักษ์ไทยนะครับ ย่องยื่อ ย่องยื่อนะครับ อยาก อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้กำนี้มันเขียนได้หลายแบบนะครับ ถ้าเราจะเขียนเป๋นวาสนาก็ได้นะครับ หรือวัสนา มันก็เขียนได้ทั้งนั้นนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ จะออกไปตางใดก็ได้นะครับ เขียนได้หลายแบบนะครับ เรามาเปลี่ยนเลยนะครับ งามแต๊ งามแต๊ มันต้องอี้นะ งามแต๊นะครับ งามตั๊ก มันต้องต๋ามเสียงเปิ้นนะครับ มันตั๊ก อันนี้มันทักอะครับ มันต้องตั๊กอะครับ ตั๊ก เฮาเอาตั๋วตอเต่ามาใส่นะครับ สะกดหื้อได้แหละครับ คือตั๊ก ได้แล้วนะ งามแต๊ งามตั๊ก งามนัก งามหนา อันนี้บ่ต้องเปลี่ยนละ ดังอัปสรา อับนะครับ อับ อับมัน อันนี้มันอัปสรา อัปสรา อัปสรานะครับ ลงมาดีดดิ้น ดิ้นนี่มันเสียงโทพิเศษแล้วนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอนะครับ ต้องเอาจุดประดับไว้เพื่อหื้อเกิด หื้อบังคับว่าเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ อ่านว่าดิ้นนะครับ บ่ใจ้ดิ้น ดิ้นนั่นมันแค่โทธรรมดานะครับ ต้องอ่านว่าดิ้นนะครับ งามดังหงส์เหิน เดินโก่งถงซิ่นนะครับ ซิ่นนี่คืออะหยังครับ ซิ่นนี่คือผ้าถุงนะครับ <laughs> มันใจ๊ได้หลายแบบนะครับ ในภาษาล้านนา ซิ่นนะครับ ซิ่นนี่คือผ้าถุงนะ ผ้าถุงนะ ซิ่น ถงซิ่นนะ ล่อเตวินนะครับ เตวิน ล่อเตวิน ย่างเย้ยนะครับ ย่างเย้ย น้อยนะครับ น้อย น้อยเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าอย่างอี้นะครับ น้อยนะครับ น้อยนี่ตรีนะ เสียงตรีนะครับ เสียงตรีนะ ลงมาน้อย ถ้าบ่ใส่จุดก็น้อย น้อยโทธรรมดานะครับ น้อยโทธรรมดา เพราะฉะนั้นเฮาใส่จุดไปต๋ามแบบฉบับของผมนะครับ ก็คือน้อยนะครับ น้อยวัสนานะฮะ วัสนา น้อยวัสนา บ่กล้านะครับ อันนี้บ่กล้า อี้บ่มีนะครับ ภาษาล้านนาบ่มี บ่กล้าเนี่ยบ่มีนะครับ บ่มีใผอู้นะครับ มันเปิ้นอู้บ่กล้านะครับ บ่กล้าก็ตัดลอลิงไป บ่หื้อมันสับสนนะครับ บ่กล้า เสียงโทพิเศษตวย จุดเข้าไปนะครับ บ่กล้าไต่เลย เอื้อม โทพิเศษนะครับ ย่องยื่อ ตั๋ว อย นะครับ ตั๋ว อย อ่านตั๋วยอยักษ์ไทยนะครับ ย่องยื่อ เจยจมนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วจะนะครับ เจยนะครับ เจยจม หย่องยื่อเจยจมนะครับ อยากนะครับ ตั๋วยอ อย นะครับ อ่านว่าอยากนะครับ อยากเด็ดนะครับ อันนี้มันเด็ดเสียงเอกนะครับ อยากเด็ดดอกฟ้ามาหื้อนะครับ โทพิเศษนะครับ ใจ๋นะครับ อันนี้มันใจธรรมดานะครับ ใจ๋มันต้องอย่างอี้นะครับ สระไอในภาษาล้านนาเปิ้นมีตั๋วเดียวครับ แต่เฮา อันนี้เป๋นภาษากำอู้ละ เฮาจะใส่ไม้ม้วนก็บ่เป๋นหยังครับ มาหื้อใจ๋สมความนะครับ ตั๋ว ในภาษาล้านนาเปิ้นใจ๊ตั๋วคะตั๋วนี้นะครับ เฮาก็เอาตั๋วคอคนเนี่ยไปเทียบนะฮะ ตั๋วคะนั้น แต่เมื่อมาเป๋นภาษากำอู้แล้ว เฮาก็ เปิ้นจะงง เอาอี้ ความนะ ได้แล้วนะ ความหวังลมๆ นะ แหงนกอยนะครับ เป๋นตั๋วกะนะครับ แหงนกอยเต้านะครับ อันนี้เต้าคือเต้านะครับ อันนี้เต้านะครับ ถ้าเฮาใส่จุดอะ เป๋นไงครับ เต้านะ เป๋นเต้า เป๋นเต้า อันนี้เต้า หันก่อ มัน ถ้าเฮามีจุดบังคับเนี่ย มันจะแยกแยะเสียงออกได้นะครับ อันนี้เต้านะครับ เต้าฮือ เต้าอั้นนะครับ ถ้าสมมุติใส่จุดอะ เป๋นเต้าอะ เป๋นเต้าเต้านะครับ บ่าเต้า บ่าแต๋ง บ่าอย่างนั้นนะฮะ มันเต้าขึ้นไปเลย เป๋นโทพิเศษนะครับ อย่างนี้เป๋นโทธรรมดานะครับ แหงนกอยเต้าอั้น โทพิเศษนะครับ อั้นคือโทพิเศษ เฮาใส่จุดไป อย่างเงี้ยมันแยกแยะเสียงได้นะครับ ได้แล้วนะครับ ลองมาดูนะครับ งามแต๊ งามตั๊ก งามนัก งามหนา ดังอัปสรา ลงมาดีดดิ้น งามดังหงส์เหิน เดินโก่งถงสิ้น ล่อเตวิน ย่างเย้ย น้อยวาสนา บ่กล้าไต่เลย เอื้อมย่องยื่อ เจยจม อยากเด็ดดอกฟ้า มาหื้อใจ๋สม ความหวังลมๆ แหงนกอยเต้าอั้น แหงนกอยเต้าอั้น ครับ ก็เป๋นจานี้แล